เราต้องฝึกนะทุกวัน ตั้งใจถือศีล5ไว้วันหนึ่งตั้งใจไว้5รอบได้ยิ่งดี มุสลิมเขาละหมาดวันละ5ครั้ง เราตั้งใจถือศีล5วันละ5ครั้งมันจะตายให้มันรู้ไป ทุกวัน ทำในรูปแบบ ฝึกจิตใจให้เราเข้มแข็ง ขี้เกียจ ขี้เกียจได้ไหมได้ท้อได้ไหมได้ แต่ขี้เกียจก็ไม่เลิกท้อก็ไม่เลิกนะถึงเวลาต้องปฏิบัติ ทำในรูปแบบ เมื่อวานหรือวันซืนนะ ฝากคุณแม่ไปคุณแม่ไปคอร์สสอนที่คอร์สนะ คุณแม่บอกพวกนี้พวกเก่าๆให้ทำอะไร บอกไปบอกเลยว่าให้เดินจงกรมวันละ3ชั่วโมง นะ ทำได้แล้วค่อยมาว่ากัน ทำไม่ได้ ไปเกิดชาติหน้าเอานะ ไม่มีทางหรอก แค่นี้ก็ไม่กล้าแล้วแค่นี้ก็กลัวแล้ว บางคน ได้ยินหลวงพ่อพูดอย่างนี้ สำนึกนะ แล้วใจนี้อ่อนยวบลงไปเลย แต่ใจอ่อนยวบเฉยๆยังไม่ได้คิดสู้ ต้องสู้นะ ถึงเวลาแบ่งเวลาไว้เลย สมมติเราไม่มีเวลาภาวนาวันละ3ชั่วโมง ตื่นนอนมาเอามันสักชั่วโมงหนึ่งนะ กลางวันนะเก็บมันทุก5นาที5นาทีทุกๆชั่วโมง1ชั่วโมงเก็บ5นาทีได้ชั่วโมงแล้ว กลางคืนภาวนาอีกสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย เท่ากับวันหนึ่งเราภาวนาได้3ชั่วโมงกว่านะ เอาให้ได้นะ ฝึก ถ้าแค่นี้ไม่ได้จะไปข้ามวัฏฏะได้ไง ข้ามวัฏฏะได้เนี่ยนะ บอกดีไหม เดี๋ยวจะฝ่อที่ ต้องเอาชีวิตเข้าแลก ครูบาอาจารย์สอนนะนิพพานอยู่ฟากตาย ถ้ายังรักตัวกลัวตายอยู่ ก็ได้ธรรมะขั้นต้นๆก็ยังดีสะสมไปนะได้โสดาสกทาคาอะไรเงี้ย งั้นไป ถึงเวลาทำในรูปแบบนะ สังเกตตัวเองวันนี้ใจฟุ้งซ่าน น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง วันนี้ฟุ้งซ่านก็พักผ่อน ให้จิตไปพักอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข อย่างหลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโธแล้วมีความสุขหลวงพ่อเวลาจะพักหลวงพ่อก็ไปอยู่กับหายใจเข้าพุทออกโธ เมื่อก่อนเวลาหลวงพ่อจะเดินปัญญานะหลวงพ่อเห็นความไหวที่กลางอก เกิดดับเกิดดับอยู่ที่กลางอกเนี่ยชิบยับชิบยับชิบยับ ทีก็ถ้าแรงก็เคลื่อน ถ้าไม่แรงก็ไหวยิบยับยิบยับอยู่อย่างนี้ หลวงพ่อก็ดูตัวนี้ ก็เห็นมันเกิดดับตลอดเวลานะเห็นโอ้ ตาเห็นรูปจิตก็ไหวหูได้ยินเสียงจิตก็ไหว จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตก็ไหวเห็นมันไหวไหวไหว ไอ้ที่ไหวไหวเนี่ยนะบางทีก็ปรุงดีบางทีก็ปรุงชั่ว บางทีก็ปรุงสุขบางทีก็ปรุงทุกข์มันเริ่มมาจากไอ้ที่ไหวๆอยู่กลางอกนี่แหละ นั่นก็ผุดขึ้นมา เหมือนกับมันเป็นราก เป็นรากเป็นหัวของต้นไม้ มันมีหัวอยู่ใต้ดินฝังอยู่ ถึงเวลาที่เหมาะที่ควร ก็งอกขึ้นมา งอกขึ้นมาเป็นราคะเป็นโทสะเป็นโมหะอะไรเงี้ย พองอกขึ้นมา มีใบมีกิ่งก้าน หากินได้ หัวมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะหัวมันยิ่งโตขึ้น แต่ถ้า ราคะหรือโทสะนะมันงอกต้นขึ้นมาจากกลางอกเราเนี้ย ตัวนี้เป็นอนุสัยนะ มันงอกขึ้นมานะ พอออกใบเล็กๆนะสติเราเห็น เหมือนเราตัดยอดมัน ตัดมันไปเรื่อยๆ หัวมันจะค่อยๆฝ่อนะ มันสูญเสียพลังงานเสียอาหารของมันไปเรื่อยๆในการที่จะงอกแต่ละครั้งเนี่ย สุดท้ายมันงอกไม่ได้มันตาย เมื่อปี27มั้ง หลวงพ่อไปกราบเรียนหลวงปู่เทศ หลวงปู่ครับผมเห็นจิตต้นกำเนิดแล้ว <coughs> มันผุดขึ้นมาอย่างนี้ หลวงปู่ก็คึกคักนะแอคทีฟ ยุคนั้นไม่พวกเรายังไม่เคยได้ยินหลวงพ่อยังไม่เคยรู้เลยภาวนาแล้วมันมาเจอเอง ก็ไปบอกท่านเราเห็นแล้วจุดต้นกำเนิดมันอยู่ที่ตรงนี้เอง อยู่ที่หทัยะเนี่ยหทัยรูปเป็นจุดกำเนิด ของนามธรรมทั้งกุศลทั้งอกุศลทั้งหลายนั้นผุดขึ้นมา บอกผมเห็นจิตต้นกำเนิดแล้ว แต่มันยังมีเชื้อเกิด นี่เห็นหัวของพืชที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย มันยังมีเชื้อเกิดอยู่ ทำยังไงผมจะทำลายเชื้อเกิดได้ นี่ที่ไปถามท่านถามอย่างนี้นะเมื่อปี27นะ ท่านก็ยิ้มหวานเลยท่านก็ตอบให้ภาวนาไป ทำไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่ง ก็จะทำลายเชื้อเกิดได้ ต้องอดทน ครูบาอาจารย์สอนหลวงพ่อภาวนานะ สอนครั้งเดียวหลวงพ่อทำไม่เลิก ของพวกเรา สอนปุ๊บทำปั๊บเลิกปั๊บ พอฟังเทศเสร็จ เอาแล้วฟุ้งซ่านแล้วไม่คิดเรื่อง ธรรมะอะไรไม่เอาแล้ว เอาแต่เรื่องฟุ้งซ่านเรื่องหลงโลก แล้วมันจะดีได้ยังไง ถึงเวลา มาเข้าคอร์สเดี๋ยวคอร์สนั้นเดี๋ยวคอร์สนี้ พอเข้าคอร์สแล้วก็อิ่มเอมโอ้ดีจังเลยนะได้สะสม ถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันแหละ ก็ได้สะสมบารมีไป การที่เราจะไปหาพระศรีอริยเมตไตรนั้นเราต้องเดินทางไกลสะสมไปมีเสบียง แต่ถ้าอยากพ้นทุกข์เร็วๆเข้มแข็งกว่านี้นะ